โอ้ยรถหรูๆกับมาขี่ในถนนหนทางจ้าอีหยัง โอ้ยบวกจักบวกจักขี้ตม โอ้ละเงือดไหล
เอาเดี๋ยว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  เอา
เอาบักฮะ
แม่นบักคำเหลี่ยหมูกูบ่นี่
มึงอย่าเอิ้นกูหำเลยอ่ะกูเปลี่ยนชื่อแล้วเจมจิเจมจิ อย่าบอกแห้งอย่าไปบอกชื่อเก่าให้ไผได้ยินเด้ เฮ้ย
ปาด การแต่งตัวมึงนี่ คือมีสง่าราคีเถอะวะ
ลาสีลาสีมันเป็นลาขี้
เอาเออกูอยากหยอกมึงซื่อๆแหละเพื่อน มึงไปแต่ไสมาแต่ไสนี่
กลับมาจากมหาลัยปิดเทอม ขี่ขี่รถมาดีๆนี่ จักบวกจักขี้ตม โอ้ยเงือดไหล อีหยังเกือบเหยียบขี้ควายได้นี่บ่ได้บ่ได้ รถกู โอ้ยขับรถยังไงวะแม่งเอ้ย
โอ้บักข้านี่ปากเสียเถอะมึงเบิ่งนู่นผู้ใดหั่น
เฮ้ย
อบตสมิง
โอ้ เฮ้ยวะ
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวมื้อแลงเฮาก้อยกับปอมสู้กินเพื่อน
อืมกูสิกินเป็นอยู่บ่หมอ
อีเดี๋ยวกูก้อยสู้กินหรอกนะเอากินน้ำก่อนนี่
ได้ได้ได้ เออ ซุมื้อนี่ บุญบ้านเฮามีหยังแหน่วะ
ก็มีแต่หมอลำซิ่งแหละเพื่อน
อืม บ่ได้วะเพื่อนสิปฏิวัติ สวัสดีครับท่านนายก
อ่าสวัสดีสวัสดีนั่งนั่งมีอะไร
โอ้ ช่วงนี้ผมมีกิจกรรมนำเสนอครับ บุญบ้านเฮาปีนี้ผมอยากให้มีประกวดร้องเพลง ประกวดเต้นกีฬาทุกชนิดครับ มีแต่หมอลำหลายนี่บ่ดีครับมันบ่ได้เฮ็ดหยังหลากหลายครับ
โอ้ เอาเอาโอเคโอเคโอเค
นี่ครับท่านนายกเอกสารผม
อ่านี่โอ้ต้องการบ่ได้ได้เดี๋ยวเขาจะจัดการให้เด้อ
ครับผม โอ้ขอบคุณหลายครับท่านนายก
บอกหมูเลยเก็บม่อนไปนี่
โอ้ ได้ครับขอบคุณหลายๆครับท่านนายก
เออเออโอเคโอเคเออ
ไม่รุ่นเท่านั้นบอกมันเตรียมตัวม่วนเลยเลยบุญบ้านปีนี้ม่วนแท้ ฟังเบิงฟังเบิง
ฟังสิวะ
โอ้ย <laughs> บักห่านี่นี่อืมนี่นี่
นี่ยังหัน
จัดเพลงจัดตีนบีเบอร์
ประกาศประกาศ นี่เป็นเสียงจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ จากที่ได้ประชุมกันกับคณะกรรมการหมู่บ้าน สรุปว่า บุญบ้านเฮาปีนี้ สิเอาหมอลำมาให้ไทบ้านเฮาได้ม่วนกันคือเก่าเด้อ ท่านนายกอบตเพิ่นสนับสนุนมา ก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆเตรียมตัวม่วนกันให้เต็มที่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นจังซี่วะ
นี่บ้านบุญบ้านปีนี้ เราเหลืองบอยู่ เราเหลือไว้ดูแลซุม ซุมเรานี่ล่ะอ่าไว้ดูแลกัน
เอ่อ เราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว บ่ยากหรอกครับท่านนายก
อืม
เอ่อ แล้วไอ้เด็กน้อยที่มันมาเสนอโครงการสิเฮ็ดจั่งใดนี่ครับ
โอ้ยบ่สนใจบ่มีหยังดอกซุมนี้ อย่าไปสนใจมันบ่มีหยังดอก
ตัวเอาแท้บ่
เอาอีหลีนายกเฮ็ดจั่งซี้นายกบ่เฮ็ดบ่ถูก
เออเฮ็ดหยังก็ระวังระวังแหน่คนสิเห็น
อือ
เออ เดี๋ยวกูไปดิ่งกับบักจอยถ่ายอยู่บ้าน
ปะติโธ่รู้จักฮอดดงฮอดดิ่งเนาะเดี๋ยวนี้เนาะไปไปไป
เออ เฮ้ย ได้แล้วบ่เพื่อน เอ้าบักนี่จดมาหยังมาลาการประชุมนี่
กูขอโทษกูจดบ่ทันกูฟ้าว
โอ้เอ้ามึงเฮ็ดมันเฮ็ดหยังเปียกเบิดแล้วจังได๋กูสิเอาไปเป็นหลักฐานได้นี่บัดนี้
เอ้ยบ่ต้องห่วง กูถ่ายเอกสารมา
คนสมัยนี้นะเล็กๆน้อยๆก็โกง คนสมัยใหม่คือเฮาอ่ะ ต้องช่วยกันเด้ว่าบอกจ่อย อืม
อาบน้ำบ่นี่ บักกูขี้